ช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ เราอยู่ที่หลุม 9 คอร์ส 4นะครับของสนามบางไทรคันทรีคลับครับ วันนี้อยู่กับโปรนพนพคุณวงหล่อครับ สวัสดีครับโปรนพครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
ไม่เจอกันมาหลายปีมาก
ครับ หลายปีมากใช่
ครับยังรูปหล่อเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณครับ
เพิ่มเติมคือวันนี้มี drill เรื่องตีไกลมาด้วย
อืม ใช่จริงๆมาอยู่คอร์ส C หลุม 9เนี่ยเป็นหลุมที่พาร์4 ใช่ไหมเป็นระยะที่มันไม่ได้ไกลมากนักแล้วเราสามารถที่จะตีเข้าไปใกล้เพื่อทำเบอร์ดี้ได้
ครับ ไม่ได้ไกลมากใช่
วันนี้ก็เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับการเพิ่มระยะในหลุมที่แบบเราต้องการระยะเนี่ย
ครับ
ทำยังไงได้บ้างนะครับ
โอเค
ผมจะเน้นในเรื่องของการโหลดน้ำหนักแล้วกันการโหลดน้ำหนักเป็นหลักนะครับ
ครับ
เวลาที่เราตีเนี่ยนะ backswing เราต้องมีการหันไปทางขวา
ใช่ครับ
downswing กลับต้องกลับมาทางซ้ายผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเข้าใจรู้อยู่แล้วนะครับแต่มีน้อยคนนักนะครับที่จะเข้าใจเรื่องของการเคลื่อน
ครับ รู้อยู่แล้ว อ่า
center of mass หรือจุดศูนย์กลางของร่างกายเนี่ยว่ามันควรจะเคลื่อนไปทางไหนนะครับ
อืม ครับ
เวลาที่เรา back swing นะครับแน่นอนเวลาเราถ่ายน้ำหนักไปทางขวาเนี่ย center of mass นะครับเราจะเคลื่อนไปทางขวาเล็กน้อยนะครับผมเอาเป็นตัวสักประมาณตรงกึ่งกลางสะโพกแล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับประมาณโคนเข็มขัดเห็นว่าโคนเข็มขัดเนี่ยจะมีการเคลื่อนไปทางขวาเล็กน้อยนะครับจากนั้นตอนช่วงที่เราจะผ่านจากครึ่งสวิงขึ้นไปเนี่ยหัวเข็มขัดของเราควรจะต้องมีการยกขึ้นไปข้างบน
ครับ อืม อื
ตรงนี้เรียกว่า unweight นะหรือว่าการเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะโหลดลงมานะถ้าเกิดว่าคุณพยายามที่จะถ่ายน้ำหนักไปทางขวาอย่างเดียวเนี่ย
ม ครับ
เวลากลับไปซ้ายเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไปทางซ้าย แต่ว่าแรงที่กดลงไปที่เท้าซ้ายเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่ได้ย่ำลงไปอ่ะเหมือนกับเราแค่แบบข้างๆแบบนี้
อ่า
ดังนั้นเวลาที่เรา backswing ขึ้นไปครับมันจะต้องมีความรู้สึกเหมือนกับการให้สะโพกเราเนี่ยยกขึ้นนะตรงนี้เขาทำการวิจัยมาแล้วว่าเวลาที่เรา
อืม
backswing ขึ้นไปหรือว่านักกอล์ฟตีไกลเนี่ย
ครับ
จะมีการยกตรงนี้ขึ้นก่อนที่จะกดลง กดลงแล้วก็ค่อย spin สะโพกนะครับ
อืม
สังเกตไหมหลายคนเนี่ยเวลาที่ ทำเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายไม่ทันอ่ะคือขึ้นไปแล้วมันขวาไปแล้วมันจะซ้ายยังไงไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อม
ครับ อ
ตัวเชื่อมืคือพอเราขวาปุ๊บแล้วเรายกขึ้นแล้วเรากดลงมาเหมือนกับเวลาเราจะทุ่มของลงไปที่พื้นอ่ะเราต้องมีการยกขึ้นก่อนแล้วก็ทุ่มลงไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา
ม ครับ
backswing ขึ้นไปเนี่ยนะให้ความรู้สึกว่าสะโพกเนี่ยมีการยกขึ้นตรงนี้เล็กน้อยหลังจะแอ่นเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าให้สร้างความรู้สึกตรงนี้นะครับก่อนที่จะกดลงมานะให้ลองทำดูสัก
อืม
3-4 ทีก่อนแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าณตำแหน่ง top swing เนี่ย เข่าซ้ายมีการกดลงไปเนี่ยอันนี้คือถูกต้องละแต่ถ้าเกิด top swing นะครับยังไม่รู้สึกว่ากดเนี่ยอันนี้คือช้าเกินไปแน่นอนพอเรา
อืม
top swing แล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ขวาเนี่ยการจะมาซ้ายเนี่ยผมว่ายากมากนะมันก็จะเป็นการต้องแบบโถมลงไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณ
แสดงว่ามันใกล้ๆกันเลยใช่ไหมโปรนพ
ใกล้ๆกันเลยใช่จังหวะมันจะแค่นิดเดียวนะครับแนะนำว่าให้ฝึกสวิงลมเยอะๆแล้วลองดูที่หัวเข็มขัด
ครับ ครับ
ถ้าหัวเข็มขัดมีการเคลื่อนที่ข้างข้างแล้วขึ้นอันนี้ถูกต้องแต่
อืมข้างแล้วขึ้น
ถ้าเกิดข้างอย่างเดียวมันก็จะต้องข้างกลับอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมแล้วในวันนี้เนี่ยนะครับ มีข้อสงสัยเนี่ยสามารถ inbox ไปถามโปรนบได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเห็นแล้วว่าเทคนิคการตีไกล
อืม อา ครับ
บางครั้งเนี่ยจุดที่มันเปลี่ยนทำให้เราตีไกลขึ้นเนี่ยเป็นจุดเล็ก
อืม ครับ
ๆ นิดเดียวเป็นช่วงเวลาเสี้ยววินาทีจริง
ใช่ครับ
ๆ นะครับ
ใช่ซึ่ง
ที่ทำให้ตีไกลขึ้น
ถ้าใครสงสัยนะอยากจะรู้ว่ามันตีไกลยังไงสวิงทำยังไงให้ดีเนี่ยผมมีข้อแนะนำนิดหนึ่งคือตอนนี้นะครับมีหนังสือ
อืม ครับ
Golf 101 Tip
โอ้โหโปรนบ
เล่มนี้ขอ tie-in เลยนะครับโปรอาร์ม
โอ้สุดยอดเลยครับ
คือเป็นหนังสือที่ผมเขียนเองเล่มแรกนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้จะมีเทคนิคหมดเลยตั้งแต่เรื่องของ
ครับ
swing concept
อืม
เรื่องของแบบฝึกหัดเรื่องของ on course lesson เรื่องของลูกสั้นแล้วก็พัต
ครับ
ก็อยู่ครบในนี้เลยสามารถที่จะอ่านได้นะครับก็เนี่ยครับในนี้ก็จะเป็นสีสีเลยนะครับเป็นพิมพ์สีหมดเลยก็อ่านได้ง่ายมีรูปประกอบเยอะชัดเจนมากนะครับยังไงก็ลองสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ยังพอมีอยู่นะครับได้เลยครับ
ครบเลย อืม ครับ วันนี้ต้องขอบคุณโปรนบมากครับ
ยินดีครับ
สำหรับ drill ตีไกลแบบนี้นะครับยังไงท่านผู้ชมไปลองฝึกดูนะครับ
ครับผม
และนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ